สวัสดีครับ ข่าวล่าสุดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับซีเกมที่เขมรนะครับ ในกลุ่มไลน์ข่าวของสื่อมวลชนไทย ที่ได้มาเกาะติดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ได้มีการแจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับคนไทย ที่ได้รับอันตรายจากมิจฉาชีพ จากการถูกกระชากกระเป๋า จนได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนและขาหนัก รวมถึงยังสูญเสียทรัพย์สินเงินทองมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทอีกด้วย โดยรายงานข่าวระบุว่า คนไทยที่ประสบเหตุเป็นผู้หญิง เดินทางมาธุระที่กัมพูชา และจะเข้าไปดูการแข่งขันฟุตบอล มีบัตรแต่เข้าไม่ได้ เลยกลับไปนั่งดูที่ร้านแถวที่พัก กระทั่งโดนกระชากกระเป๋าแถวๆนั้น และได้มีการแจ้งทีมงานและทุกคนที่ออกไปทำงานตามสถานที่ต่างๆ ระวังตัวให้มากนะครับ พี่น้องคนไทยโดนกระชากกระเป๋า ลากไถลไปกับพื้นบาดเจ็บค่อนข้างมาก โจรได้กระเป๋าชาแนล ตุ้มหู บัตรเครดิต พาสปอร์ต เอกสารสำคัญส่วนตัว ทุกอย่างหายหมด รวมทรัพย์สินที่โดนไป ไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท จากประเด็นนี้ก็ได้มีคนเขมรเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ คุณบอกฉันได้ไหมว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน และถ้าทำได้ช่วยถ่ายรูปกับผู้เสียหาย พร้อมแท็กชื่อหรือสถานที่เพื่อตำรวจกัมพูชาจะได้ทำงานให้กับผู้เสียหาย คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยนะครับ สร้างแต่เรื่องเป็นประเทศเจ้าภาพ ควรดูแลความสงบและประชากรของประเทศตัวเองให้ดี ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า โจรทั้งประเทศขนาดประเทศเรามันยังเข้ามาทำมาหากินเลยไอ้พวกนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่มีการตามจับหรอกครับ ต้องการเงินไทยเข้าประเทศอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า น่าจะฟังข่าวสารความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวบ้าง ว่าไม่ปลอดภัย ถ้ามีทรัพย์สินมีค่าในการท่องเที่ยว ที่มีผู้คนพลุกพล่านในกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ได้เงินไทยเข้าประเทศแล้ว เถื่อนขนาดนี้อย่าหวังได้คืนเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ก่อนจะไปน่าจะศึกษาให้ดีก่อนครับ เชื่อว่าคงไม่ได้คืน แค่มีชีวิตรอดก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อย่าไปไหนมาไหนคนเดียว หรือในที่เปลี่ยว เด็ดขาดดีนะที่มันเอาแต่ทรัพย์สินไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ต้องระวังนะครับ ด้อยพัฒนาป่าเถื่อน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ท้าได้เลยว่าไม่มีการจับหรือจับไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า บ้านป่าเมืองเถื่อนอย่าได้ย่างกลายเข้าไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อดอยากปากแห้ง อนาคตน่าจะเป็นเมืองโจร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า จริงๆก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ประเทศที่มีโจรเต็มบ้านเต็มเมือง มิจฉาชีพเดินกันเกลื่อนถนน แถมเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ต่างอะไรกันกับโจร พร้อมจะรีดทรัพย์คุณได้ทุกเมื่อ ก็ดูได้จากนักท่องเที่ยวที่ไปเขมร คือนักท่องเที่ยวที่พร้อมจะตายอยู่แล้วจริงๆ และประเด็นต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอินโดนีเซีย ที่โดนเขมรเล่นเยอะจริงๆ ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม โดยเรื่องที่หนึ่ง ร้องเพลงชาติโดยไม่มีธงชาติชักขึ้น แต่ถือเสาธงแทน สอง เปิดไฟหน้ารถกระบะ มอบเหรียญรางวัลตอนกลางคืน สาม ธงชาติอินโดนีเซียกลับหัว วันพิธีเปิดซีเกมปี สองพัน ยี่สิบสาม สี่ ชักธงเอียงขึ้นฟ้าและชักขึ้นไปสูงถึงระเบียง ห้า เก้าอี้พลาสติกในห้องนักกีฬาทุกอย่างราคาถูกไปหมด หก ฝนตกน้ำไหลท่วมห้องนักกีฬาแบดมินตันหญิง ล่าสุด เจ็ด นักกีฬาปัญจักศรีรัตน์รุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมไม่ได้ลงแข่งถูกบังคับให้ถอนตัวแต่กัมพูชาได้เหรียญทองมอบเหรียญเงินให้อินโดนีเซียแบบงงๆนักกีฬาอินโดนีเซียร้องไห้กลางไลฟ์สด แปด เกม อีสปอร์ตโดนโกงถือป้ายประท้วงเรื่องความยุติธรรมความคิดเห็นจากคนที่เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าดังใหญ่แล้วเขมรตอนนี้ดังไปไกลทั่วโลกแล้วเราชาวเสียมรู้สึกอิจฉามากๆเลยสู้กันแทบไม่ได้เลยไปให้ไกลสุดกาแล็กซี่เลยนะชาวเขมรความคิดเห็นต่อมาบอกว่าแล้วนี่คือประชาชนประเทศนี้มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่ถูกต้องและทำไมต้องว่าเราเราเพิ่งจัดครั้งแรกกินกับฟรีอยู่กับฟรีจะเรียกร้องอะไรกันนักหนาทำดีที่สุดแล้วทำไมต้องลุมรังแกเราด้วยคนแบบนี้จะพากันคิดแบบนี้ตรรกะระดับประเทศคือเออไม่แปลกว่าทำไมอยู่ในกลุ่มไม่พัฒนาดูแววแล้วก็คือจะไม่พัฒนาต่อไปความคิดเห็นต่อมาบอกว่าที่อินโดนีเซียโดนเยอะเพราะว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนอินโดนีเซียเป็นเพื่อนสนิทกับไทยมากที่สุดเขมรเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบความคิดเห็นต่อมาบอกว่านักกีฬากัมพูชาไปแข่งที่อินโดนีเซียเมื่อไหร่แล้วก็ไม่อยากจะคิดสภาพเลยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับอินโดโดนจัดใหญ่แน่นอนพี่ไทยอยู่นิ่งๆไม่ต้องออกลงแค่นี้เหม็นก็โดนอาเซียนลุมยำเละแล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่านึกเสียวว่ามาผจญภัยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเดี๋ยวเขมรก็ออกมาว่าสื่อไทยสร้างข่าวเท็จอีกความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอยากรู้มันเอาเหตุผลอะไรมาบังคับให้ถอนตัวใครรู้ช่วยอธิบายทีแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่ายัดข้อหาว่าบาดเจ็บจนลงแข่งไม่ได้แล้วบังคับให้ถอนตัวเพื่อเจ้าภาพจะได้เหรียญทองโดยไม่ต้องแข่งสำหรับอินโดมันเสียศักดิ์ศรีมากเพราะเขาเป็นเจ้าของวัฒนธรรมการแข่งขันกีฬาชนิดนี้ร่วมกับมาเลเซียเพราะจริงๆมันเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของคนเผ่ามาลายูโดยรวมความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสินค้าจากเขมรส่งไปอินโดคงได้รับผลกระทบแล้วคนอินโดคงได้แบนกันยกใหญ่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าฮุนเซนวางหมากไว้ล่วงหน้านานแล้วเขาจัดให้หนักๆแล้วมาโยงให้ไทยรับไปเต็มๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจบซีเกมเพื่อนมิตรสหายคงจะดีดตัวหนีไปหลายชาติความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเป็นการจัดงานที่อัปยศมากที่สุดที่เคยมีมาความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจะบอกว่าคนไทยปลอมเป็นอินโดอีกไหมเขาเกลียดกันทุกประเทศแล้วที่ขำคือกุนขแมประธานมวยเราสนับสนุนอย่างดีพี่เขมรไม่แบ่งเหรียญทองให้ลาวสักเหรียญประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของบัวขาวบัญชาเมฆที่ตัดสินใจไม่เดินทางไปกัมพูชา โดยทางสำนักข่าวไทย พี บี เอส ได้รายงานว่าสาเหตุที่บัวขาวยกเลิกไปซีเกมเพราะทางกัมพูชาโดยสมเด็จพลเอกเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาประสานมายังกองทัพบกไทยเพื่อแจ้งว่าอาจจะมีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นจากแฟนกีฬาชาวกัมพูชาที่มีการเตรียมการบางอย่างเอาไว้แล้วและบัวขาวอาจจะได้รับอันตรายก่อนที่กองบัญชาการกองทัพไทยจะแจ้งข่าวมายังบัวขาวทันทีบัวขาวกังวลใจว่าถ้าเดินทางไปครั้งนี้จะเป็นเหตุให้ผู้ไม่หวังดีก่อความวุ่นวายจนเกิดภาพความรุนแรงจากการแข่งขันและอาจบานปลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศได้จึงตัดสินใจยกเลิกการเดินทางไปพร้อมกับนักกีฬาเมื่อเช้านี้ทั้งนี้พลเอกเตียบันคือชาวกัมพูชาเชื้อสายไทยในเกาะกงและบุคคลสำคัญที่คอยช่วยเหลือไทยมาตลอดซึ่งก็ได้มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์ว่าอย่าไปเลยอย่าไปให้ค่ากับประเทศนี้ค่าตัวที่ติดก็ยังไม่จ่ายมีแต่เรื่องวุ่นวายอันตรายอีกต่างหากรอดูตอนจบซีเกมว่าจะมีอะไรตลกตลกอีกคนต่อมาก็บอกว่าไม่ไปดีแล้วประเทศป่าเถื่อนแบบนั้นคนต่อมาก็บอกว่าตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วครับเพราะเหตุผลหลายๆประการคนต่อมาก็บอกว่าดีแล้วที่ไม่ไปได้เสียกับเขมรไม่คุ้มกับความปลอดภัยคนต่อมาบอกว่าไม่ไปน่ะดีแล้วประเทศนี้พวกนี้ไม่รู้จักความแพ้ชนะไม่ต้องไปให้ค่ากับมันมากนักคนต่อมาบอกว่าดีแล้วคนเขมรคุมคนของตัวเองไม่ได้พอมีเรื่องก็จะไม่รับผิดชอบไปแล้วหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะไม่คุ้มคนต่อมาบอกว่าดีแล้วที่ไม่ไปเดี๋ยวมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นมาอีกตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่าและนี่ก็คือความคิดความเห็นและประเด็นต่างๆที่ได้นำมาเสนอกันในวันนี้ให้ได้รับชมรับฟังกันจบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและทางช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ